สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูขัตติยา เชาวน์ศิริ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านถนนชัย อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 จะนำนักเรียนอ่านบัญชีคำพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชุดที่ 16 ถึง 20 คำที่ 301 ถึง 400 เข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ คำชี้แจงการอ่านคำศัพท์พื้นฐานตามทฤษฎีสี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สีดำแทนพยัญชนะต้น สีแดงแทนสระ สีน้ำเงินแทนตัวสะกด สีเขียวแทนวรรณยุกต์ สีส้มแทนตัวการันต์ สีชมพูแทนรอหัน สีม่วงแทนสัญลักษณ์ต่างๆ เช่น ไปยันน้อย ไม้ยมก บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชุดที่ 16 คำที่ 301 ถึง 320 คำที่ 301 ต้นจันทน์ คำที่ 302 ต้นตาล คำที่ 303 ต้นไทร คำที่ 304 ต้นสะเหลา คำที่ 305 ต้นหว้า คำที่ 306 ตนุ คำที่ 307 ต้มเค็ม คำที่ 308 ตระหนก คำที่ 309 ตรัส คำที่ 310 ตรากตรำ คำที่ 311 ตริตรอง คำที่ 312 ตลอด คำที่ 313 ตละ คำที่ 314 ตลาด คำที่ 315 ตวัด คำที่ 316 ตะกร้า คำที่ 317 ตะเกียกตะกาย คำที่ 318 ตะโกน คำที่ 319 ตะขบ คำที่ 320 ตาราง บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชุดที่ 17 คำที่ 321 ถึง 340 คำที่ 321 ตะวันชาย คำที่ 322 ตั่ง คำที่ 323 ตัวยง คำที่ 324 ตาชั่ง คำที่ 325 ตาเต็ง คำที่ 326 ตามรอย คำที่ 327 ตาล คำที่ 328 ตื่นเต้น คำที่ 329 ตุ้งติ้ง คำที่ 330 เตรียม คำที่ 331 เต่าดำ คำที่ 332 เต่านา คำที่ 333 เต้าฮวย คำที่ 334 โต๊ะจีน คำที่ 335 ถนน คำที่ 336 ถนอม คำที่ 337 ถล่ม คำที่ 338 ถลา คำที่ 339 ถลากถลำ คำที่ 330 ถวาย บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชุดที่ 18 คำที่ 341 ถึง 360 คำที่ 341 ถวิล คำที่ 342 ถิ่นฐาน คำที่ 343 เถอะ คำที่ 344 ไถ่ คำที่ 345 ทนาย คำที่ 346 ทบทวน คำที่ 347 ทยอย คำที่ 348 ทรงเกราะ คำที่ 349 ทรงเข้าพระทัยผิด คำที่ 350 ทรงคว้า คำที่ 351 ทรงทัน คำที่ 352 ทรงนึก คำที่ 353 ทรงยศ คำที่ 354 ทรงฤทธิ์ คำที่ 355 ทรวงอก คำที่ 356 ทรวดทรง คำที่ 357 ทรัพย์สิน คำที่ 358 ทราบ คำที่ 359 ทรามไว คำที่ 360 ทราย บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชุดที่ 19 คำที่ 361 ถึง 380 คำที่ 361 ทรุดโทรม คำที่ 362 ทฤษฎี คำที่ 363 ท่วม คำที่ 364 ทวยหาญ คำที่ 365 ทหาร คำที่ 366 ท่อก๊าซ คำที่ 367 ท้องฟ้า คำที่ 368 ทอดพระเนตร คำที่ 369 ทะนุถนอม คำที่ 370 ทะเลสาบ คำที่ 371 ทัศนศึกษา คำที่ 372 ทาก คำที่ 373 ท่าน้ำ คำที่ 374 ท้ายซอย คำที่ 375 ท้าวไทย คำที่ 376 ทาวน์เฮาส์ คำที่ 377 ทำนองเสนาะ คำที่ 378 ทิม คำที่ 379 ทิวแถว คำที่ 380 ทิวทัศน์ บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชุดที่ 20 คำที่ 381 ถึง 400 คำที่ 381 ทุกขเวทนา คำที่ 382 ทุกัง คำที่ 383 ทุ่งหญ้า คำที่ 384 ทุ่ม คำที่ 385 ทูล คำที่ 386 เทเบิลเทนนิส คำที่ 387 เทวา คำที่ 388 เทวี คำที่ 389 แท็กซี่ คำที่ 390 แทรก คำที่ 391 โทรทัศน์ คำที่ 392 โทรศัพท์มือถือ คำที่ 393 ธงชาติ คำที่ 394 ธนบัตร คำที่ 395 ธนู คำที่ 396 ธรรม คำที่ 397 ธรรมชาติ คำที่ 398 ธาตุเหล็ก คำที่ 399 ธารา คำที่ 400 ธุระ และพบกันใหม่ในชุดถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ